สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อป สอง รุ่นก็คือ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro เป็นราคาใหม่ล่าสุดของเดือนมีนาคมนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone สอง รุ่นนี้เดี๋ยวลองมาดูสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นทั้งหมดในคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับเจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับเราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวสรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับซึ่งคลิปวันนี้เราก็จะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro นะครับเป็นราคาเดือนใหม่ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการปรับลดราคาที่น่าสนใจทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro ก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone สิบหก Pro Max มาพร้อมกับหน้าจอประมาณ หกจุดเก้า นิ้วนะครับส่วน iPhone สิบหก Pro ขนาดหน้าจอประมาณ หกจุดสาม นิ้ว ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหมือนกันทุกอย่างใครชอบจอใหญ่เลือก สิบหก Pro Max นะครับส่วนคนที่ไม่อยากจะได้เป็นจอใหญ่มากนักก็แนะนำเป็น iPhone สิบหก Pro ได้ ราคา สอง รุ่นนี้ต่างกันอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับซึ่งก็ต่างกันเยอะพอสมควร คลิปวันนี้นำราคาล่าสุดโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับเป็นร้าน LazMall ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้มีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่ามีคูปองแจกให้ หนึ่งพัน รวมถึงคูปอง สองพัน บาทนะครับแนะนำลองกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับคูปองส่วนลดจะอยู่ที่ด้านล่างสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็เลือกได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตการโอนผ่านทางธนาคารนะครับหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ซึ่งก็ผ่อนได้หลายช่องทางนะครับแนะนำลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูขั้นตอนการจ่ายเงินได้สำหรับสีมีสี่สีนะครับความจุมีสี่ความจุรุ่นนี้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone สิบหก Pro ดูต่อกันที่ iPhone สิบหก Pro Max กันบ้างนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายโดยทาง Apple เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เก็บคูปองส่วนลดนะครับ ลดเพิ่มได้อีก ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งคูปองส่วนลดก็จะมีจำกัดนะครับ ดูคลิปนี้จบแนะนำให้กดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย วิธีการจ่ายเงินก็เหมือนกันนะครับ เก็บเงินปลายทางได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน สำหรับสีมี สี่ สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ รุ่นนี้จะเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ จะต่างจาก iPhone สิบหก Pro ซึ่งสินค้าก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก็บคูปองนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ความจุก็มี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone สิบหก Pro แล้วก็ iPhone สิบหก Pro Max จากทางด้านแอป Lazada ราคาใหม่เดือนมีนาคมนะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วน iPhone สิบหก Pro นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ มีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับ มีให้เลือกครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้าง เป็นโปรโมชั่นใหม่เดือนมีนาคมนะครับ มาดูกันว่า iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone สิบหก Pro ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone สิบหก Pro ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สองห หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รวมถึงถ้ามี True Point ก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ดูต่อกันที่ iPhone 16 Pro Max นะครับ จากทางด้านค่าย True เหมือนกัน แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นห้าพันห้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือน แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าใหม่ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สามหมื่นห้าพัน เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 16 Pro นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน ลดเหลือ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุมี สี่ ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งออนไลน์หรือว่าจะไปซื้อที่ศูนย์ ais Shop ก็ได้นะครับ ส่วน iPhone 16 Pro Max ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุมี สาม ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ ais ได้ หรือว่าจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ เริ่มกันที่ iPhone 16 Pro ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่น หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าเป็นลูกค้า dtac อยู่แล้วก็ราคานี้เลย อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ส่วน iPhone 16 Pro Max นะครับก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาททุกแพ็กเกจนะครับถ้าอยากจะได้ส่วนลดก็ทำเรื่องย้ายค่ายเหมือนกันลดเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย รวมถึงมีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro Max แล้วก็ iPhone 16 Pro ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ